ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้พบกับลุงนี้เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ PVP มาเจอทีมทีมหนึ่งนะครับที่มี เจ้าตัว ฮิมาวารินะครับแล้วก็เนเน่จังสายโหดที่ทุกคน ใฝ่ฝันนะครับอยากที่จะสุ่มกาชาอยากที่จะได้มา อยู่ร่วมทีมของตัวเองนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับนี่นะฮะ ก็เป็นเจ้าฮิมาวารินะครับดีเลยครับโจมตี อยู่ที่1,200,000นะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใส่เกียร์7ดาวมาด้วยนะฮะ โอ้โห นะครับ แล้วอย่างนี้ ลุงมานีจะไปสู้เขาได้อย่างไงเนี่ยแต่ว่า พอดีอยากทดสอบกับทีมนี้นะครับเพื่อที่จะได้มารีวิวให้น้องๆได้เห็นกันว่า เจ้าฮิมาวาริเนี่ย มันโหดขนาดไหนนะครับ มันโหดจริงหรือว่ามันเป็นแค่ คำบอกเล่ากันมาเฉยๆนะครับ ก็ไปดู skill นี่นะฮะ skill น้องก็ลองไปอ่านกันได้นะครับนะ skill มันทำอะไรบ้างอะไรยังไงตรงนี้นะครับ จะเป็น skill อันแรกหรือ skill อันที่สองนะฮะ นะ ไอ้ที่สำคัญคือลำน้ำเย้ายวนนั่นแหละนะครับ นี่นะนี่คือทีมของเขานะครับแล้วเขาก็มี เนเน่จังอีกตัวหนึ่งนะครับผมสีแดงนะฮะ ฮิมาวารินั่นผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีบอลจระเข้แล้วก็พ่อชินจัง แล้วก็ข้างหน้านั่นอีกตัวหนึ่งส่วน ทีม B เขาไม่มีนะครับเขาไม่ได้จัดทีมป้องกันไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับว่า ผลงานที่ลุงไปตีเขานั้นเป็นอย่างไร นี่นะครับเดี๋ยวดูกันไปเลยนะฮะ ดูกัน เอาละครับจะเห็นได้ว่านะครับทีมลุงมาเนียโดนตีจน กระเด็นกระดอนมาชิดป้อมแล้วนะฮะ โดยการดันมาทั้งทีมของเขานะครับ และไอเทมของลุงก็จะเหลือแค่พัดกลับอันเดียวแล้วนะครับ เหมือนจะไม่ไหวนะฮะก็พัดกลับไปก่อนนะฮะ นี่พอโดนพัดกลับไปก่อนนะครับ ทีมลุงมานีก็ โดนอัดกระเด็นกลับมาที่ป้อมเหมือนเดิมอีกแล้ว นะครับรู้สึกว่าจะไม่ไหวนะครับนั่นนะฮะ นะครับแล้วก็มาจ่อกันอยู่ตรงป้อมตรงนี้ นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับน้องๆลองสังเกตกันดูตรงจุดนี้ให้ดีนะครับ ว่าเอ๊ะ มันเกิดการพลิก คดีมันพลิกขึ้นได้ยังไงนะครับเอาแล้วครับ เริ่มมีการ ก๊อปปี้เจ้าฮิมาวาริมาอยู่ทีมลุง นะฮะเห็นไหมฮะ2แล้วนะ ก๊อปมา1ก๊อปมา2ยังไม่พอ แถมไปก๊อปไอ้เจ้าจระเข้มาด้วยนะครับ นี่นะ ทำให้ทีมเราเนี่ยสะสม ranger ได้เยอะขึ้นนะครับ และทีมฝั่งนู้นก็เริ่มโดน skill ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ตัวยืนหน้าลุงเริ่มเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูกันต่อเลย นี่ครับ ไปแล้วครับ เริ่มโดนดันไปแล้วครับ สำหรับทีมคู่ต่อสู้ครับ นี่เหรอครับที่เขาบอกว่าฮิมาวาริโหดนักโหดหนา จริงหรือไม่ประการใดก็ ลองดูจากคลิปนี้ นะครับ คลิปนี้ให้คำตอบน้องได้เป็นอย่างดีนะฮะ ก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับว่า ฮิมาวาริผมอ่ะโหอย่างนั้นโหอย่างนี้ เขาใส่เกียร์ผิดเขาเลเวลน้อยลุงเขาอะไรเป็นยังไงก็ คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะต้อง ขอลาน้องๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ